สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะเนี่ยตอนนี้นะคะ คุณแม่กับคุณพ่อนะคะ ก็จะออกไปทำงานข้างนอกนะคะ นี่นะคะ คือจะบอกว่านะคะ คุณแม่นะคะ แต่งตัวนะคะ แบบเอ้ยแต่งหน้านะคะ ดีขนาดนี้นะคะ แต่ว่าทุกคนคุณแม่ก็ต้องไป นั่งรถนะคะ แบบตากแดดเหมือนเดิมค่ะอยากจะบอกให้นะคะ แล้วก็นี่ดูเตรียมผ้าเช็ดตัวผืนน้อยเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปบังแดดค่ะท่านผู้ชมนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันค่ะ ยอมจำนนฟ้าดินนะคะท่านผู้ชม <coughs> อย่าต่อว่าฟ้าดินที่ให้เราพบเจอ แต่ไม่ยอมจับเราคู่กัน ฟ้าดินจงใจแกล้งเราเธอว่าหรือเปล่า นี่นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมจะให้ดูอะไรนะ นี่คือรถนะคะของเรานะคะ ซึ่ง ที่เราจะเอาไปทำงานนะคะ วันนี้คุณแม่กับคุณพ่อนะคะ จะไป ทำงานนะคะที่เชียงใหม่นะคะ ไป หาลูกค้าค่ะ ซึ่งนะคะลูกค้าเขา อาจจะมีแบบพวกของเก่านะคะ ให้เรานะคะ แม่ต้องไปดูก่อนค่ะท่านผู้ชมเนาะไปดูเสร็จแล้วนะคะ จะซื้อไม่ซื้อหรือยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งค่ะ เนาะซึ่งโอ้โหท่านผู้ชมกว่าจะถึงนะคะ ก็คือจะบอกว่าร้อนมากค่ะ ตอนแรกคุณแม่กะว่าได้รถคันใหม่มา จะได้นั่งตากแอร์เย็นๆฉ่ำๆนะคะอะไรเงี้ย แต่ว่า สุดท้ายนะคะ ก็ชะตามะกอกแห้งอีกแล้วค่ะ เราต้องสู้กันไปนะคะ คุณพ่อเปิดประตู เอารถออก โอเคค่ะ ถ้าไม่มีลุงคนนี้นะคะ แย่เลย ไปไหนไม่ได้เลยทุกคน เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะคะ หน้าบ้านอีกสักหน่อยหนึ่งก่อน ท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกแบบโอ้เห็นแล้วก็เบื่อแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ ชีวิตเดิมๆของสองตายายนะคะ ทุกคนอาจจะเบื่อนะ แต่คุณแม่ไม่เคยเบื่อเลยสักแม้แต่สักวินาทีเดียวหรือวันวันหนึ่งนะคะ ทุกอย่างนะคะ รอบตัวคุณแม่นะคะ คือความสุขความสงบของคุณแม่นะคะ คือความสดชื่นนะคะ คือความสบายใจค่ะ เห็นไหมคะท้องฟ้าสีฟ้านะคะตัดกับความเขียวของทุ่งนานะคะ แล้วก็ตัดกับ มาที่ต้น มะพร้าวนะคะซึ่งเป็นวิวทะเลของคุณแม่นะคะ นะ อยากไปทะเลก็มองนะคะต้นมะพร้าวก็จินตนาการเอาว่าเราไปอยู่ที่ทะเลค่ะ
พัทยา
อยู่ที่พัทยานะคะ บรรยากาศดีๆท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยังมี บรรยากาศของฤดูหนาวอยู่นะคะ
แม่
อะไรจ๊ะ
ในรถเรานี่ก็ไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวดูรอยเท้ามันเดินดิ
หนูเหรอ
ใช่ดูดิ
อ๋อ ท่านผู้ชมคุณพ่อบอกว่ามีรอยเท้าหนูนะคะเดินในรถนะคะ ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาจัดการพ่อ ค่อยมาไล่เขา
แก้ไขยังไงเนี่ย
โอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา คุณแม่ขึ้นรถก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายวิวนะคะเมืองเชียงใหม่ให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ โอเคสวัสดีจ้าโดราเอมอนจ๋าน่ารักจังเลยเนาะเธอเนี่ยเธอยิ้มทุกวันเลย ดูสิท่านผู้ชมคุณแม่แบบแต่งตัวแบบสวยมากเลยเขียนคิ้วทาปากทาแก้มใดๆ นะคะ แล้วต้องมานั่งรถตากแดดนะคะลองคิดดูสิชีวิตนะคะแบบว่าแบบดีงามมากเลยอ่ะท่านผู้ชมดูชีวิตแบบดีงามมากเลย และเนี่ยผ้าเช็ดตัวนะคะซึ่งคุณแม่เตรียมมานะคะก็คือมาเพื่อที่จะ เอามาไว้บังแดดค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ พาดไว้ที่กระจกแบบนี้ค่ะแล้วก็หมุนกระจกขึ้น โอ้ยโอ้ย นี่ เชดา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 นี่ท่านผู้ชมมันก็สามารถบังแดดได้นะคะ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ แล้วพอนอว้าวตกเฉย เอาใหม่เอาใหม่ อย่าต่อว่าฟ้าดินที่ให้เราพบเจอแต่ไม่ยอมจับเราคู่กัน ฟ้าดินจงใจแกล้งเราเธอว่าหรือเปล่า ทำไมนะต้องห้ามรักกัน ความเหมาะสมนะหรือที่ยืนยาวนึกในใจมันขาดนี่ เรียบร้อยนะคะที่บังแดดของคุณแม่นะคะ เป็นไงบ้างคะคุณพ่อ
ครับ
รู้สึกโอเคไหมคะ
โอเคครับ
Happy New Year
ต้อง happy อยู่ครับ
โอเคเลิศ เดี๋ยวเจอกันที่เชียงใหม่ค่ะท่านผู้ชมถ้าถึงเชียงใหม่แล้วเดี๋ยวจะถ่ายวิว ข้างๆถนนให้ดูนะคะ คุยไปเรื่อยๆ
ไปครับใกล้จะถึงที่คุณพ่อจะไปดูงานแล้วครับ ตอนนี้คุณแม่ก็หลับครับ ตอนนี้รถก็ติดหน่อยนะครับคุณพ่อมาทางลัด เพราะรถคุณพ่อไม่ อะไรนะ ไม่มีภาษี ก็ต้องมาทางลัดครับแคบหน่อย ค่อยๆมาครับ เหมือนเอาคนแก่วิ่งครับ เดี๋ยวพ่อจะไป ดูงานก่อน เกิดเขามีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรก็เราก็ซื้อมา แกะมาชำแหละได้ครับ ออกนอกพื้นที่บ้างครับ นี่ครับ ทุกคน ถึงรถจะแก่แต่ก็ ไปได้นะครับ ค่อยๆไป ไหลไปอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราไม่เหยียบเขาเต็มที่ไม่ทารุณกับเขามันก็ ไม่เสียครับ คุณพ่อก็ฉีดทนุถนอมนะครับทุกคันเลย นี่ รถติดมาก ดู
ถึงไหนแล้วอ่ะ
ถึงเนี่ยแล้วแม่เนี่ย แยกจะไป ดอยสุเทพแล้วเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ถึงไหนอ่ะ
แยก แม่โจ้แล้ว ครับ คุณพ่อก็มาถึงไอ้ทางลอดฟ้าห้ามแล้วแยกจะไปแม่โจ้แล้วครับคุณพ่อมาไกลหน่อยครับวันนี้ เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาไปนู่นครับ แต่ว่าต้องอดทนหน่อยเพราะว่า รถติดเหลือเกิน ถ้าเป็นตอนเช้าตอนเย็นนี้พ่อไม่มาแล้ว ยอมแพ้เลย ดูนี่ขนาด เที่ยงแล้วนะ ยังขนาดนี้เลยเนี่ยครับ เชียงใหม่ไม่ธรรมดานะครับ สมัยก่อนพ่อตอนพ่อเป็นวัยรุ่นหนุ่มๆนี่แถวนี้ยังไม่มีรถไม่มีถนนอย่างนี้เลย เดี๋ยวนี้มันเป็น4 เลน 5 เลนหมด เราจะไปยูเทิร์นหน้านู่นนะครับ กลับรถ แม่ ตื่นได้แล้วจะถึงแล้วครับ
ตื่นแล้วไงถือกล้องให้พ่ออยู่
เอาเหรอ เอาเหรอ
หลับไปด้วยถือกล้องให้พ่อด้วย
ดีนะ
ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วเหรอ
ครับความสามารถไม่ธรรมดาเนี่ย
ทำไม
หลับแล้วถือกล้องได้อะ
ทำสมาธิไง โอเคท่านผู้ชมขอไปทำงานก่อนนะคะบอกท่านผู้ชมก่อน
ครับ ครับไปคุณพ่อจะถึงแล้วครับไปทำงานก่อนนะครับ ครับ
ท่านผู้ชมคุณพ่อเขาอะใส่รองเท้าให้คุณแม่นะคะ <laughs> เดี๋ยวหนูพิการแล้วไม่มีใครเดินเป็นเพื่อนเด้อ ตอนนี้เราสองคนตายายนะคะ ก็ ไป ทำงานนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตกลงเขาขายของเก่าให้เราไหมพ่อ
ราคาแพงเกินไปไม่มีกำไรไม่เอา
เหรอ แล้วเสร็จปุ๊บนะคะ คุณแม่ก็ ปวดขาค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มาถอดรองเท้านะคะ คุณพ่อก็เลย แล้วกำลังจะกลับอะค่ะ คุณพ่อก็เลยใส่รองเท้าให้คุณแม่ค่ะ
นี่คนพิการใส่รองเท้าเหรอ
เพราะว่ามันต้องเคาะด้วยอะค่ะ
ข้อมันลงไป ตอนหน้าสามข้อ หน้าสามข้อ
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ เราสองคนตายายนะคะ ก็ได้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่ กลับมาถึงบ้านแบบทุรักทุเรมากนะคะ เพราะว่ารถเก่านะคะ เราต้องค่อยๆขับมาค่ะ นี่เห็นไหมส่วนคุณแม่นะคะ ก็ หลับไปแบบว่าหลายตื่นมากเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> เพราะว่านะคะ แบบเวลาคุณแม่นั่งรถนะคะ ถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยคุณแม่จะชอบง่วงนะท่านผู้ชม เนาะคุณพ่อก็ขับรถไปคุณแม่ก็นอนไปค่ะ โดยมีผ้าเช็ดตัวนะคะผืนนี้ค่ะที่บังแดดนะคะ ข้างตรงหน้าต่างนะคะ วู้ฮู้วู้ฮู้ ถึงบ้านแล้วจ้าทุกคน ลูกๆก็มารับ สวัสดีค่ะ เด็กๆคิดถึงพ่อแม่เหรอคะ <laughs> เดี๋ยวพ่อ เอารถเข้าบ้านก่อน อัตตากับ คนทุกข์นะคะเห็นพ่อแม่นะคะกลับมาถึงบ้านก็ดีใจ ฉัน มีเวทมนต์จะเสกเธอให้เป็นเหมือนดังนิยาย จะเสกเธอ ให้เชื่อฟังบอกฉันว่ารักดังๆสักหน่อย เธอจะเข้ามา แต่คาถามีพันไปด้วยกันไกวไปให้ทุกคืนไกว วันทุกสวัสดีค่ะวันทุกสวัสดีค่ะคิดถึงไหมคะคิดถึงพ่อกับแม่ไหมคะอาตาก็มาค่ะคิดถึงกันไหมคะโอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่คิดถึงกันนะคะขอบคุณค่ะโอ้ไปนู่นละ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณโอ้โอเคโอเคโอเคนี่นะคะลูกมารับนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วรู้สึกแบบแฮปปี้มากเลยค่ะท่านผู้ชม สุขไหนจะเสมอเหมือนนะคะแบบว่ากลับมาถึงบ้านนั้นไม่มีนะคะ เพราะว่าบ้านสวนของเรานะคะเป็นอะไรที่แบบว่า สงบนะคะแล้วก็ สดชื่นนะคะแล้วก็ธรรมชาติแบบสุดๆไปเลยท่านผู้ชมดูดิ มีท้องฟ้าที่กว้างใหญ่นะคะมีทุ่งนานะคะที่แบบ หลายพันไร่นะคะ ที่เต็มไปด้วยต้นข้าวนะคะแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นคลองนะคะที่ยาวสุดลูกหูลูกตานะคะเต็มไปด้วยน้ำนะคะแล้วก็พืชผักต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักตบนะคะใดๆเนาะ สุดยอดทุกคน พอแบบถึงแม้อากาศข้างนอกจะร้อนนะคะ แต่ว่าพอเรากลับมาถึงบ้านนี่คือแบบสวรรค์นะท่านผู้ชมนะคะ ตัดภาพมานะคะจากตอนแรกเหมือนนรก พอกลับมาถึงบ้านสวนเหมือนสวรรค์อะ เป็นไงพ่อไปเอาลูกออกมาเลยค่ะ
นี่ไงเปิดแล้วไง
เปิดประตูให้ ขันห้านะคะพ่อเอาขันห้ามาโชว์ตัวหน่อย
หลับเพิ่งตื่นเหรอ
นี่
ลูกหลับเพิ่งตื่นเหรอ
เดี๋ยวยืนตรงนั้นกันลูกหอมแก้มพ่ออันเน่เน่เน่อุ้ยอุ้ยเลีย พ่ออย่าให้แมวเลียเยอะเด้อมีเชื้อแบคทีเรียนะตัวเขาอะ อุ้ยเลียพ่อ
เขาเลียเหมือนเลียขนตัวเองอ่ะ
ใช่แบบจะบอกพ่อว่าคิดถึงจังเลย มาให้หนูกอดมั่งพ่อ กอดอัตตาก่อนพ่อ รักค่ะรัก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  เดี๋ยวรักขันห้าด้วย ขันห้ามากอดกันก่อน มาเร็วๆ ท่านผู้ชมคุณแม่ขอกอดขันห้าก่อนนะ เด็กๆนะคะเขาสัมผัสได้ค่ะว่าพ่อกับแม่รักเขานะพ่อเนาะ
ครับ
คิดถึงเขาเงี้ยกอดค่ะกอดค่ะกอดค่ะ โอเค อัตตาก็อยากกอดมั่ง ขอบคุณนะคะ มีฟาเดอร์ มีความอ่อนโยนอ่ะท่านผู้ชมดูดิมีความอ่อนโยนแบบ ทิ้งคอค่ะ คอไม่เกร็งอะค่ะคือแบบทิ้งแบบตัวแบบอ่อนระทวยอะดูดิ มีฟาเดอร์ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ไป เดินเล่นเลยลูก
ปล่อยเขาเดี๋ยวเขาไปเองแม่
กลับมาถึงบ้านนะคะทุกคนแม้จะไปข้างนอกนะคะเหนื่อยแค่ไหนแล้วก็ร้อนแค่ไหนนะคะแต่พอกลับมาถึงบ้านสวนนะคะจะรู้สึกแบบว่าสดชื่นแล้วก็สงบมากๆเลยค่ะที่สำคัญมีลูกๆที่น่ารักรออยู่นะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมคะเมื่อกี้นะคะพอเขาได้ยินเสียงรถเราสองคนตายายเนี่ยนะคะเขาก็จะแบบดีใจค่ะแล้วก็ไปรอตรงประตูนะคะเสร็จปุ๊บคุณพ่อเปิดประตูปุ๊บเขาก็จะวิ่งไปต้อนรับเลยเนาะ
ครับ
นี่เห็นไหมคะ นี่คือความสุขนะคะท่านผู้ชม
เมื่อกี้ก็แวะซื้ออาหารให้เขา 2 ถุง
ใช่ มีรางวัลมาฝากเขาด้วยใช่ไหม
ครับ
มีอะไรบ้างพ่อ
มีอาหาร พ่อให้อาหารเขากินเป็นส่วนมากเดี๋ยวนี้
ใช่
แต่ก็ยังว่านะอัตรากินเยอะมากเลย
อุ้ยตะปบเลยอะอย่านะเห็นเขาตัวเล็กแต่เขามีอาวุธนะ
อัตรานี่กินเยอะมากเลยตัวเองอ่ะ มื้อละครึ่งกิโลอ่ะโอ้โห
ท่านผู้ชมคืออัตราเขาเป็นหมาฝรั่งนะคะเขาจะกินเก่งแล้วก็กินเยอะมากค่ะกินทุกอย่างค่ะ
กินทุกอย่างครับ กินเยอะกินเยอะกว่าพ้นทุกข์ไป2 เท่าตัว
คือแบบพ่อแม่นะคะแบบว่าต้องเจียดอะไรเจียดค่าอาหารของตัวเองมาให้ลูกๆอะค่ะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะคะยินดีนะคะที่จะดูแลนะคะเกิดมาเจอกันแล้วนะพ่อเนาะ
ไม่เป็นไร ครับ
พ่อแพลนขันห้าด้วยนะ
ดู
ซึ่งแบบว่าการเกิดมาเจอกันอะแล้วพ่ออัตตาพ้นทุกข์แล้วก็ขันห้าเนี่ยไม่ใช่มีเรื่องอะไรบังเอิญเนาะ
ครับ
เขาอาจจะเคยเป็นพ่อแม่เราใช่ไหม
ครับ
เป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นแฟนหรือว่าเป็นคนรักเราในอดีตชาติไม่รู้ชาติไหนค่ะทีนี้นะคะชาตินี้มาเจอกันอีกก็ดูแลกันรักกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เมตตาต่อกันเนี่ย โอเคมาพ่อเดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปกันนะคะเดี๋ยวก็ไปทำอย่างอื่น มาเร็วๆมา นี่นะคะแล้วอุ้ยกอดอีกแล้วอะทำไมชอบกอด
ไม่ได้กอดในมืออยู่นี่
ชอบกอดเนาะเป็นอย่างนี้
มืออยู่นี่
กอดก็บอกกอดกะปากกับใจให้มันตรงกันหน่อยมาทางนี้แสงไม่มี ลูกของเรา
โทรศัพท์เครื่องนี้ชอบหาแสงเนาะ ต้องถ่ายกลางแดดอย่างเดียวอ่ะ
อ่ะ นะคะท่านผู้ชมสรุปแล้วนะคะวันนี้เราสองเมื่อกี้นะคะเราสองคนตายายก็ไปทำงานข้างนอกนะคะก็คือมีลูกค้าค่ะเขาโทรมาให้เราไปดูของเก่าใช่ไหมคะ
ครับ
ที่เชียงใหม่ทีนี้เราพอเราขับรถไปดูแล้วนะคะเราก็ไปประเมินแล้วทีนี้มันไม่คุ้ม
ไม่คุ้มครับ
ใช่มันไม่คุ้มกับการแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะซื้อนะคะเพราะว่า ลูกค้าเนี่ยเขาคิดว่าแบบเขาจะได้กำไรเยอะๆนะคะโดยที่เขาไม่คิดว่าคนซื้อเนี่ยจะได้กำไรหรือเปล่าเนาะ
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจว่าเราไม่ซื้อนะคะให้เขาไปขายให้เจ้าอื่นอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วนะคะเราก็กลับบ้านค่ะนะคะก่อนกลับบ้านนะคะเราก็แวะซื้ออาหารให้ลูกๆเนาะเมื่อกี้นะคะที่ร้านอาหารหมาที่ร้านขายอาหารหมาใช่ไหม
ครับ อาหารสัตว์
อาหารสัตว์อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะคะกลับมาถึงบ้านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราสองคนตายายนะคะก็จะทำงานในส่วนอื่นๆนะคะ เนาะเพราะว่ามันต้องคือมาถึงบ้านแล้วก็พักแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวก็ทำนู่นทำนี่อะค่ะเพราะว่านิสัยของเราสองคนตายายเป็นนิสัยที่แบบอยู่นิ่งไม่ได้ค่ะนะคะเนาะเพราะว่าชีวิตมันเพิ่งเริ่มต้นใช่ไหมพ่อ
ครับ มันเคยอยู่นิ่งที่ไหนอะครับ
ใช่ค่ะชีวิตมันคือมันเพิ่งเริ่มต้นค่ะนะคะการที่เราจะมานั่งอยู่เฉยๆมันก็คงไม่เกิดประโยชน์อะไรนะคะ
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวก็ต้องมาทำสวนนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะผู้ช่วยต้องนะคะเขาก็จะมาช่วยนะคะให้ช่วยเราสองคนตายายก็คือว่าจะให้ผู้ช่วยต้องนะคะเขาทำรั้วนะคะแบบเอาเหล็กนะคะที่เราซื้อเอาไว้อะค่ะที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยยาวๆนะคะไป มัดติดเสาปูนนะคะที่มันมีอยู่แล้วอันเดิมอะนะคะให้มันเป็นแนวเนาะเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็หาเวลาว่างในการตัดหญ้าแล้วลงมะละกอใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะ
ต้นกล้า Red Lady กำลังพอดีแล้ว
ใช่พริกนะคะเราที่ว่าเราจะปลูกนะคะจากการผสมดินเมื่อวานเนี่ยนะคะก็คือแบบว่าดินต้องรอ1อาทิตย์ก่อนหมักไว้1อาทิตย์ก่อนถึงจะลงกล่องโฟมได้
ก็ ไม่รู้ว่า 3 วัน 4 วันเดี๋ยวพ่อคุมไว้ก่อน
ใช่ค่ะก็ปลูกกี่ต้นนะพริกอ่ะจะปลูกอ่ะ
เยอะอยู่
อีก1 อาทิตย์อ่ะ
เยอะอยู่ครับเพราะว่า
ประมาณได้ไหม
<coughs> หลายสิบต้นอยู่ครับ
เราจะปลูกแนวรั้วเลย
ปลูกตามไปเรื่อยๆ พ่อจะไม่ลงทีเดียวเพราะว่าดินเราก็ไม่พอ
ใช่โอเคนะคะก็เป็นไปตาม step อะทุกคนเนาะชีวิตมันก็คือชีวิตอะค่ะนะคะการที่เราจะมาแบบนู่นนั่นนี่มันไม่เกิดประโยชน์ค่ะนะคะสู้เรา
ครับ
ให้กำลังใจตัวเองนะคะมองทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ราบรื่นแล้วก็ผ่านไปเดี๋ยวก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาเองเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เป็น FC แล้วก็ทุกคนบนโลกใบนี้เนาะ
ใช่ครับ
สำหรับใครที่มีชีวิตที่ดีแล้วนะคะมีความสุขแล้วนะคะราบรื่นแล้วก็ดีใจด้วยนะคะแต่สำหรับใครที่มีชีวิตที่แบบว่ารู้สึกว่าหมด
ก็ดีใจด้วยครับ
passion หมดกำลังใจนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเรื่องของการทำงานเรื่องของอายุหรือเรื่องของวัยอะไรแล้วรู้สึกว่าไม่สดชื่นไม่สดใสนะคะให้ดูคลิปของเราสองคนตายายนะคะเผื่อจะได้ไอเดียเผื่อจะได้แรงบันดาลใจเนาะ
ครับ
แล้วก็ใช้ชีวิตไปด้วยกันใช่ไหม
ครับ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชม
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
รักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บเจอกันค่ะฮู้ฮู้
จ้า บ๊ายบายทุกคนก่อนลูก
นะคะทุกคนเดี๋ยวคุณแม่ไปซ้อมร้องเพลงแป๊บหนึ่งก่อนนะบ๊ายบายพ่อบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ อาตา บ๊ายบายกัน
คันห้าน่ารักคันห้าจ๋า คันห้า คันห้า bye bye FC ก่อนเร็ว คันห้า มามา bye bye FC ก่อนอัตตา bye bye ก่อน เออคนทกคนทก bye bye
พริกเนี่ยยังลงไม่ได้แม่ เพราะว่าต้นกล้ายังไม่สมบูรณ์ แค่นี้อยู่ รอแค่นี้
โอเค ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ